ปาฏิหาริย์แห่งรักแท้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนเนาะ ว่าจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนนะคะ ไพ่จะออกมาตรงกับบุคลิกของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ไหม10ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุลกุมนะคะ ควีนถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม The Sun นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ The Tower นะคะ คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ยังคงมีกำลังใจที่ดีอยู่เสมอ แม้ว่าชีวิตจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามนะคะ ถึงแม้จะรู้สึกเจ็บปวดแสนสาหัส มีบางเรื่องราวที่เกิดขึ้นกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรืออาจจะผิดแผนจากที่คุณคาดการไว้ แต่ว่าคุณก็ยังมีกำลังใจที่ดีเสมอนะคะ แล้วก็ยังคงยืนหยัดยังคงยึดมั่นในความคิดในเป้าหมายของตัวเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าปาฏิหาริย์อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ เซนนะคะ คุณจะสามารถรับมือกับปัญหากับทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ด้วยความอบอุ่นอ่อนโยนของคุณเอง ด้วยความสามารถของคุณเองนะคะ 1ดาบนะคะ คุณเป็นคนที่มีกำลังใจที่ดีอยู่แล้วนะคะ ทั้งควีนถือดาบนะคะ The Sun แล้วก็1ดาบเนาะ คุณจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยความสามารถของคุณเองนะคะ3เหรียญนะคะ อาจมีคนใกล้ตัวคนรอบตัวของคุณ ยื่นมือให้ความช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะ เป็นที่ปรึกษา เป็นคนคอยรับฟังนะคะ คุณสามารถระบายให้เขาได้เหมือนกันนะคะ มีคนรอบตัวที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะ แล้วก็ The Chariot นะคะ พลังงานของนักรบนะคะ ไม่กลัวไม่ย่อท้อต่อปัญหาหรือว่าอุปสรรคนะคะ มีม้า2ตัวด้วยนะคะ สีดำกับสีขาวเนาะ คุณสามารถ balance ความรู้สึกของตัวเองไม่ว่าจะพบเจอกับเหตุการณ์แย่ๆนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ดีๆ คุณเข้าใจเหมือนเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะคะ ว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรที่คงอยู่ถาวร ถึงแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันช็อกหัวใจคุณนะคะ หรือเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกท้อ เจ็บปวดแสนสาหัส ยังไงก็จะผ่านไปวันหนึ่งก็ต้องผ่านไปให้ได้อยู่ดีนะคะ หรือว่า The Chariot อาจหมายถึงการเดินทางมีใครบางคนกำลังจะเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะ หรือหมายถึงจิตใจของคุณหัวใจของคุณที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ คนนิ่งๆแต่มีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ สองถ้วยนะคะ พลังงานของคู่แท้เนื้อคู่นะคะ คู่โซลเมท คู่ทวินเฟรมนะคะ ความรักที่ดีความรักที่เท่าเทียมนะคะ คอยดูแลซึ่งกันและกัน คุณจะไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เด็กถือไม้ พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ พลังงานของข่าวดี ความก้าวหน้านะคะ 6ไม้นะคะ แม้ว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่ว่ามันจะมั่นคงนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ พลังงานของตัวคุณเองน่าจะผ่านความรักที่เจ็บปวดมาก่อนนะคะ ความรักที่ทำร้ายจิตใจคุณนะคะ แต่ว่าพลังงานของตัวคุณเองเป็นคนที่ไม่กลัวไม่ย่อท้อนะคะ ที่จะมีความรักอีกครั้ง คุณเชื่อมั่นเสมอว่าคนที่ใช่คนที่ดีหรือว่าเนื้อคู่ของคุณยังไงก็ต้องรอคุณอยู่ คุณจะต้องได้พบเจอในสักวันนะคะ เพราะว่าควีนถือดาบนะคะ ก็คือความแน่วแน่ความเด็ดเดี่ยวความตั้งใจนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ แล้วก็ The Sun นะคะ มีความชัดเจน มีความสดใส มีความร่าเริง มีกำลังใจที่ดีแม้ว่าจะพบเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีก็ตามนะคะ คุณยังมีกำลังใจให้ตัวเอง แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะ คุณเชื่อมั่นในตัวเองเสมอว่าคุณจะสามารถผ่านเหตุการณ์ร้ายๆ หรือว่ารับมือกับบางสิ่งบางอย่าง เหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นได้นะคะ คุณจะสามารถฝ่าฟันไปได้ แล้วคุณก็มีคนรอบตัวนะคะ มีเพื่อนร่วมงาน มีกัลยาณมิตรที่ดี The Chariot นะคะ พลังงานของความไม่กลัวไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคนะคะ พลังงานของนักรบเนาะ หรืออาจจะหมายถึงพลังงานของใครบางคน คนที่จะเป็นคู่แท้รักแท้นะคะ ที่ปาฏิหาริย์แห่งรักจะนำพาเขาให้ได้มาพบเจอกับคุณเร็วๆนี้นะคะ คนคนนั้นนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ เป็นคนใจเย็น เป็นคนนิ่งๆเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าคุณได้พบเจอเขานะคะ คุณจะรับรู้ได้ถึงความรักที่ดีนะคะ ความรักที่ไม่ยุ่งยากไม่เหน็ดเหนื่อย ต่างคนต่างให้สิ่งดีๆต่อกัน ค่อยๆเริ่มต้น ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกัน ค่อยๆเปิดใจกันและกันนะคะ แล้วก็ จับมือกันพัฒนาชัดเจนจนเป็นคนของกันและกันนะคะ